ใครจะทดลองสีเทากับ เดี๋ยวพี่เอาก่อน
จะดีเหรอครับ
insert ให้เดี๋ยวพี่ๆเขาไม่เห็นภาพ
อุ๊ย ถูกไมค์ด้วยนะ
โอเคไหมคะ
ได้แล้วนะเชิญค่ะ
อ่ะ 5 4 อ่ะวันนี้ meeting ครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
ใช่ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ชื่องานว่า กลัฟ Phenomenal Concert นะครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันเกิดของผมเองด้วยครับผมก็ในปีนี้ก็จัดในธีมฟุตบอลครับเพื่อสนองความอยากตัวเอง จริงๆอยากเตะบอลครับผมจริงๆอยากเตะบอลมาทั้งปีแหละครับผมแต่ว่าด้วยความที่แบบเราทำงานด้วยไงครับเราก็เลยอยากจะเอาฟุตบอลเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในงานของเราด้วยครับผม
เออไม่จัดในสนามกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าถ้าจัดเป็นสนามกีฬาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผมปัญหามันจะตกไปอยู่ที่เรื่องของ guest ครับ เพราะไม่งั้นเราจะต้องเชิญ guest อีกทีมละ10กว่าคนซึ่งมันจะหานักเตะค่อนข้างยากก็เลยย่อไซส์มาเหลือขนาดแค่เป็นฟุตซอลครับผม5คน
เออ ไม่ถึงอยากเอาฟุตบอลเข้ามาร่วมกับ meeting ครั้งนี้
ผมรู้สึกมันเป็นสิ่งที่อยู่กับผมมาตั้งนานด้วยมั้งครับผมรู้สึกชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกรักมากๆอย่างหนึ่งในชีวิตก็เลยอยากเอาสิ่งที่ตัวเองรักกับชอบเนี่ยมารวมกัน
เออ
ในงาน
ทำถึงความพิเศษมีอะไรบ้างของ meeting ครั้งนี้
มี guest พิเศษครับผม บอกได้เลยว่า guest งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพิเศษทุกคนมากๆเลยนะครับผมเพราะทุกคนก็คือแบบ ระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงด้วยแล้วก็ทั้งวงการกีฬาวงการเพลงก็คือมาร่วมจอยในคอนเสิร์ตนี้ทั้งหมดเลยครับผม
อืมแต่คือคนมาเยอะมากนะ
ใช่ครับผมก็อันนี้
อ่ะใครบ้างใครบ้าง
พูดได้แล้วนะครับอย่าง guest อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นพี่ลีซอร์อย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
เออ
ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาก็แบบเป็นแบบอดีตทีมชาติแล้วแบบเป็นตัวสโมสรตัวลีกมาก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้แบบ ดวลกับพี่เขาวันนี้
อืม
ครับ อะไรนะครับ เชิญยากสุดเหรอครับ อืม ไม่มีนะครับ
ใครปิดดีลเร็วสุด
ปีเดียวเร็วสุดแล้วครับน่าจะไอ้ไบร์ทมั้งครับใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นคนแรกที่เราพูดเรื่องโปรเจกต์นี้กับมันด้วยเพราะว่าเรามีโอกาสได้ทำงานด้วยกันมาก่อนหน้านี้ด้วยไงครับผมก็เลย เปิดที่มันเลยแล้วพอเปิดปุ๊บมันก็ตอบตกลงเลยก็ดีโอเค
คือบอกปุ๊บตกลงเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้เพื่อนเราคู่จิ้นเราคู่จิ้นอีกหนึ่งคน ตอบตกลงแล้วมาร่วมด้วย
อ๋อยินดีครับยินดีมากๆสนุกมากครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่แบบพี่ๆแฟนคลับทุกคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอเพราะทุกคนน่าจะอยากเห็นผมเตะบอลกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้นกันก็เลยอยากเห็นกัน
แบ่งทีมยากไหมคะตอนที่แบบว่าแบ่งทีมว่าใครจะอยู่ทีม
แบ่งทีมยากไหม ตอนแรกก็แอบยากนิดนึงครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเรายังไม่ชัวร์เรื่องทีม guest ครับว่าทีม guest เนี่ยจะเป็นใครบ้าง เราก็เลยจัดทีมเราก่อน แต่กลายว่าพอไปมาทีม guest เนี่ยก็อาจจะแบบต้องติดต่อ หลายๆคนนิดนึงก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวนักเตะนิดนึงแต่สุดท้ายก็จบมาเป็นทีมนี้ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นทีมที่แบบโหดที่สุดเลย
เออ
หมายถึงทีม guest นะไม่ใช่ทีมเรา
ไอ้
ครับผม
อย่างหลายคนแซวว่าตกลงคือเลือกจากฝีมือหรือจากหน้าตาคะ
<laughs> เลือกจากความสนิทแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าเราก็มีพี่ๆเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่เรามีโอกาสได้เตะบอลด้วยเราก็เลยอยากจะเชิญพวกพี่ๆเขามาเป็นส่วนหนึ่งด้วย
อ่า อืม
ครับ
ฟิตแค่ไหนคะ
เราฟิตแค่ไหนวันนี้ครับเรา
ฟิตแค่ไหนก็ <laughs> คิดว่าน่าจะ
รัน
ได้อยู่แล้วมั้งครับ เต็มร้อยน่าจะสัก70แล้วกัน
อืม
แต่ดีว่าที่วันนี้ก็มีตัวสำรองด้วยเราก็อาจจะแบบผัดกันลงวนๆกันลงครับผม
อย่างเราคุยกันว่าเราจะจริงจังกันขนาดไหนในการแข่ง เราจะแบบทุกคนจะจัดเต็มหรือ
ถ้า
เออแข่งกับทีมชาตินะเธอ
ว่าเราจะเอาแบบ
ใน part ของทีมผมนะครับผมว่าทุกคนน่าจะจริงจังกันมากๆแล้วแต่ถ้าใน part ของทีม guest อาจจะเป็นแบบเดินเล่นกันอะไรอย่างนี้
นี่
ไม่นะแต่ทางพี่รีซอร์เขาบอกเขาจริงจัง
เออเขาจริงจัง
อะไรครับ
เอาเรายังไงล่ะ
แต่ว่าพี่รีซอร์เนี่ยตอนที่ผมเคยไปเตะเนี่ยคือพี่รีซอร์เขาจะ
อ่า
ดีตรงที่ เหมือนกับเขาจะเกรงใจเกรงใจแบบเหมือนประตูฝั่งผมมั้งครับพอแบบเห็นประตูเป็นแบบคนที่ไม่ใช่นักกีฬาอาชีพอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะเลือกที่จะจ่ายให้เพื่อนยิงอย่างเดียวจะไม่ค่อยแบบยิงเองเพราะถ้ายิงเองยังไงก็เข้าครับ
เออ ครับจะยิงสักกี่ลูกวันนี้
เอาน้อยๆก่อนแล้วกันครับผมสักหนึ่งลูกแล้วกันครับ <laughs> อย่างต่ำแล้วกันครับผม
อยู่ตำแหน่งไหน
โอ้อันนั้นแน่นอนครับอันนั้นเข้าแน่นอนครับ
กับอยู่ตำแหน่งไหน
เออตำแหน่งไหน
ฟุตซอลก็จะวนๆไปเรื่อยๆแล้วครับก็วิ่งๆทั้งสนามนั่นแหละครับผมเหนื่อยก็เดี๋ยวค่อยเรียกเพื่อนเปลี่ยนออกอะไรเงี้ยครับ
ลองทายสกอร์เล่นๆดูค่ะ
เออเท่าไหร่
เอาแบบขาดลอยหรือแบบสูสีดีครับ
อะไรขาดลอยอะไรขาดลอยอ๋อ
พี่เขา พี่เขายิงขาดลอยถ้าขาดลอยก็น่าจะสัก3-0แล้วกัน
เออ
แต่ถ้าเอาสนุกสนุกหน่อยก็อาจจะสัก4-3 3-2อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พอมีลุ้น
น่าจะได้ลุ้นหน่อยครับผม
นี่กระเป๋าเบอร์เหรอคะโอเค
<laughs> ไม่ใช่
วันนี้
เหมือนใน part ฟุตบอลก็จะมี part คอนเสิร์ตด้วย
อ่ะคอนเสิร์ต
ใช่ครับผมก็จะมีเป็นช่วง part คอนเสิร์ตด้วยในช่วง part คอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมี guest อีกเหมือนกันครับผม
คนละกรุ๊ปไหม
ก็คนละกลุ่มครับผมแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับผมว่าจะมีใครบ้างนะครับ
อืมแล้วรู้สึกไงที่แบบว่าปีนี้ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมแฟนต่างประเทศก็ยังมาเต็มเลย
อ๋อใช่ดีใจมากคือตอนแรกผมคิดว่าถ้าเกิดจัดเป็นเตะฟุตบอลเงี้ยกลัวว่าแบบพี่ๆแฟนคลับเขาจะไม่อยากมากัน เพราะว่าพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบช่วงในวัยที่แบบทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับผมซึ่งดูจากทุกคนน่าจะไม่ได้ติดตามฟุตบอลกันอยู่แล้วก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดแบบจัดเป็นฟุตบอลแล้วพี่ๆเขาจะเข้ามานั่งเบื่อกันหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าพี่ๆทุกคนคือแบบ
เออ
happy มากทุกคนอยากเห็นแบบผมเตะบอลมากก็เลยดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนให้การตอบรับดีครับ
inter fan แน่นมากนะข้างหน้า
ใช่ครับผม
รู้สึกไงบ้าง
อันนี้ก็ตกใจมากเลยครับคือ อย่างเมื่อวานตอนที่ผมมีโอกาสได้ถ่าย benefit กับพี่ๆแฟนคลับเนี่ย1ต่อ1ก็คือ พี่แฟนคลับ1คนผม1คนเงี้ยหลายๆคนที่เข้ามาต่อคิวถ่ายรูปเนี่ยก็คือเป็นพี่ๆชาวญี่ปุ่นพี่ๆชาวจีนก็คือแบบมากันเยอะมากเลยครับผมตกใจมากเหมือนกันไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้
มาเยอะของขวัญก็เยอะเหมือนกันแน่นไปหมด
เอาใช่ครับ
ได้เห็นภาพบ้างยังของขวัญด้านหน้า
ก็เห็นขนไปขนมาขนไปขนมาทางเนี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญทุกๆชิ้นเลยนะครับผม
จัดเต็ม เรารู้สึกยังไงได้ วันเกิดปีนี้ก็ยังแบบอบอุ่นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบพี่ๆแฟนคลับทราบก็น่าจะแบบรู้กันอยู่แล้วว่าผม treat พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วแล้วแบบพอทุกๆคนเขากลับมารวมกันอย่างเงี้ยมันกลายเป็นครอบครัวใหญ่มันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกอบอุ่นแล้วเวลาเราออกไปโชว์หรือว่าออกมาเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่เกรงแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับทุกๆคน
อืม
ครับ
จะเหนื่อยพ่อแม่ไหมคะในการแก่แบงค์
<laughs> อาจจะครับ
เอออันที่
มีอะไรอยากบอกพ่อแม่เพิ่มเติมไหมขอบคุณอะไรไหม
อยากบอกอะไรแฟนๆไหม
อ๋อบอกพ่อแม่เหรอครับคุณพ่อคุณแม่ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ละกันนะครับผมที่ ดูแลอย่างดีมาตลอดเลยนะครับผมก็วันนี้หวังว่าจะสนุกไปด้วยกันครับ
อืมพ่อแม่เคยบ่นเหนื่อยไหมแก่แบงค์เอาตรงอยากรู้
ไม่ค่อยได้ยินเขาบ่นเท่าไหร่ครับแต่
เขาว่าไงบ้างคะ
ปกติเขาไม่ค่อยบ่นกันอยู่แล้วครับพ่อแม่
เขาว่าไงเขาว่านั่งแก่แบงค์อะไรไง
ก็จะมีแค่แบบอู้แบงค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยผมต้องแบบชวนป้าๆญาติๆมาแกะอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วยกัน
เขาชวนทั้งชวนญาติหมดเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
เป็นการรวมญาติแก่แบงค์นี้เหรอ
<laughs> ประมาณนั้นครับผม
เออ
ได้ไปชมมาบ้างหรือยังคะ
อะไรนะครับ ของขวัญข้างหน้าใช่ไหมครับยังไม่ได้เดินออกไปดูข้างหน้าเลยครับผมก็จะเห็นแค่แบบที่ขนผ่านไปผ่านมา
อืม
ตรงข้างหลังเนี่ยแหละครับ
หลายคนบอกยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกปี
ก็ ยิ่งใหญ่ไหมก็ยิ่งใหญ่แหละมั้งครับเราก็พยายามอยากจะจริงๆเราก็อยากจะจัดให้แบบแค่พี่ๆแฟนคลับเนี่ยแหละครับผมอยากให้แบบคนที่แบบอยากตั้งใจอยากจะมาดูเราก็ถ้าครอบครัวใหญ่ขึ้นก็อาจจะจัดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับ
รู้สึกไงที่มีงานไหนเขาทุ่มให้เราสุดตัวเหมือนกัน
โอ้ก็ต้องขอบคุณนั่นแหละครับผมขอบคุณมากๆเลยที่แบบคอย support แล้วก็คอยทุ่มเททุกๆอย่างให้เสมอเลยนะครับ
รู้สึกเกรงใจเขาไหมบางที
เกรงใจเอาจริงๆผมเกรงใจมากๆเลยครับผมแต่ว่า คือถ้าเกิดสมมุติเรายิ่งไปปฏิเสธเขาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะยิ่งแบบทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยเออ งั้นตามใจพี่ๆแล้วกันนะครับก็เราก็ขอบคุณ
จริงๆจริงๆเคยได้บอกครับเคยได้บอกเขาไหมว่าแบบ
ทุกๆคน พูดครับผมพูดหลายทีมากนะว่าแบบถ้าสมมุติเป็นงานอะไรพวกเนี้ยแบบไม่ต้องมีของขวัญไม่ต้องอะไรก็ได้ครับผมจริงๆแค่แบบมาเจอกันมาแบบเอ้ยสุขสันต์วันเกิดนะอะไรแค่นี้เราก็แบบ happy มากๆแล้วครับ
อืม
อย่างปกติเขาของขวัญที่เขาให้มา
ก็ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยครับถ้าเป็นเสื้อผ้าที่แบบเราใส่ไม่ได้หรือว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่แบบอาจจะจำนวนเยอะมากๆอะไรเงี้ยผมเราก็จะไปบริจาคด้วยหรือว่าพวกแบงค์พวกอะไรต่างๆที่แบบพี่ๆเขาเป็นแบงค์พับอะไรเงี้ยแกะเสร็จพ่อแม่ผมก็นำไปบริจาคต่อเหมือนกัน
เออจริงรู้สึกไงบ้างกับเหมือนกับเขาส่งมาแล้วก็เราได้ทำบุญไปด้วยในตัว
ใช่ ใช่ happy นะครับผมเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเรากับพี่ๆแฟนคลับก็ได้ร่วมบุญกันมาในตัวด้วยครับผม happy happy มาก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีนี้กลัฟคิดว่าเรื่องไหนเป็นของขวัญที่ดี
ของขวัญที่ดีที่สุด
ทุกวัน
เอาเป็น โดนแมวกัดได้ไหมครับ
มันยังไงคะ
ทำไมอ่ะ
ได้รู้สึกว่าเราเป็นทาสแมวเต็มตัวดีครับ
นี่หรอตั้งแต่ไปเลี้ยงแมวมาไม่เคยโดนกัด
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก
เนี่ยครั้งแรกและครั้งที่หนักที่สุดด้วยครับ
เออ
เพราะอะไรอ่ะครับ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ดีน้องถึงกัดเรา
น้องน้องตกใจครับผมเหมือนน้องวิ่งเล่นแล้วเหมือนขาน้องไปติดกับตะข่ายอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาดิ้นดิ้นดิ้นแล้วน้องตกใจเราก็เลยจะไปช่วยน้องเขา ใช่ครับน้องก็เลยหันมาแงบ
โกรธไหมคะ
ไม่โกรธ
ยังได้อีก
ได้อีกครับ
ยังได้อีก
อีกสักสองอีกสักข้างหนึ่งก็ได้นะฮะ
จะได้เท่ากัน
ใช่ครับ happy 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 มากครับ
ก่อนจะถึงงานแล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่จะแบบพบกับ
เตรียมคอมาครับผมวอร์มปอดวอร์มคอมาดีๆนะครับผมเพราะคิดว่าในภายในงานเนี่ยน่าจะเป็นงานที่สนุกแล้วก็น่าจะได้ลุ้นในทุกๆช่วงอย่างแน่นอนครับผมยังไงก็วอร์มคอกันมาดีๆนะครับ
โอเค
มีอะไรอยากบอกพี่ลีซอไหมคะ
เอาเบาๆนะครับพี่เบาๆนะครับพี่
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคคร
ขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ เอาเก็บกล้อง
ได้ครับ
ต้องมีนะคะหนึ่งสอง
มีชัดใจ
ครับ ได้ครับ
จริง จริงไหมจริง
ครับ ครับ
ขอไปตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ดีครับ
ไปตรงนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวไล่ไปก่อนเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะ โอ้ที่
ได้เลยครับ
ครับครับกล้องพี่นะ
เชิญครับ
ครับครับครับ
ได้ครับ
ได้เดี๋ยว
ก็มีนะคะหนึ่งสอง
ด้านนี้ดู
ครับ
หมุนมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับกล้องพี่นะครับ
ไล่จากตรงนี้แล้ว
โอเคครับไปเลย
ครับ ดีครับ ได้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ